รายการแรกนะคะ ขอเปิดด้วยนะคะท่านเป็นรุ่นเหนือดวงค่ะ ปี 62 นะคะ เหนือดวงรุ่นแรกค่ะท่านองค์นี้เป็นเนื้อลงยาด้วยนะคะ หลวงปู่ศิลาสิริจันโทท่านจะได้รับองค์พระพร้อมกล่องเลยนะคะขออนุญาตเปิดให้ชมกันค่ะท่าน องค์นี้นะคะ เป็นเนื้อเงินนะคะ แล้วก็ลงยาสีเขียวค่ะท่าน ท่านดูนะคะ ตัวหนังสืออักขระท่านงามมากๆเลยนะคะ เหนือดวงค่ะ อักขระท่านชัดนะคะ หน้าเหรียญท่านเต็มค่ะ ท่านดูนะคะ ดวงตานะคะ จมูกโด่งค่ะ ต่อโค้ดศิรานะคะ เนื้อลงยาสีเขียวด้วยค่ะท่าน ท่านใดถูกโฉลกกับสีเขียวนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เก็บได้เก็บนะคะ เนื้อองค์งามมากๆค่ะท่าน ท่านจะได้รับพร้อมกล่องเลยนะคะ หาองค์สวยๆแบบนี้กันที่ไหนได้ยากแล้วนะท่าน ท่านใดเข้ามารับชมในวันนี้ถือว่าโชคดีมากๆค่ะ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะคะ ปี 2562น้องท่านหมายเลขโค้ดนะคะ 930 ค่ะเลขสวยด้วยนะคะ ดวงใครดวงมันเลยนะคะ วันนี้ค่ะ องค์นี้นะคะ เปิดแบ่งปันกันไป